ไม่มีอะไรจำ แต่ว่าผมว่าใจ
โอเค
ถึงแม้ว่าความรู้สึกของผม ผมไม่เคยใช้ใจดันพยายามจะทำเหมือนว่าเป็นคนที่เธอรัก แต่ว่าผมได้เป็นแค่เพียงสิ่งที่เธอพักผมไม่ใช่สิ่งที่เธอฮัก แต่ว่าตอนนี้ผมคงจะพอ และก็คงจะหยุดกับเธอละ และผมไปต่อ โอเค ผมไม่มีพิษภัยไม่มีอะไรหรอก โอเค แต่ตอนที่ผมยังทำคุณเป็นฟืนโทษทีเดี๋ยวผมจะเป็นไฟก่อ เธอไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวผมปลอบโยนเธอเป็นกระดอกผมบอกโพลงและผมไม่เคยจะตอกตอนเธอบอกพอ และตอนนี้ผมก็ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ไม่มีอะไรที่มันได้ออกคอออกตา พี่เถากรอกมาน้ำต้มสมุนไพรได้บอกลา โอเค เธอได้บอกไป และตอนนี้ผมยังมีแค่เธอคนเดียว และผมยังรักคนเดียวตลอดไปโอเค
Take me down to the moon ใจมันสั่งสลายอยากให้เธอมองมา
Go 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 go.
Take me down feel so alone มันคงจะสั้นไปคงต้องทำใจ
โอเคโอเค แล้วอยากจะบอกว่า let me down แต่ตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงผมเย็ดดีข้าวและตอนนี้ผมไปกัน โอเค โอเค ผมไปกัน โอเค ตอนนี้คือปุนแม่งอยู่ในถุงแล้ว โอเค ผมก็เอาไปยำ และตอนนี้ผมก็ไลฟ์สดพร่ำผมไม่รู้จะทำยังไงเมื่อโดนคุณตบหน้าผมนั่งมองกระจกว่าโอเค ตอนนี้ผมเข้าใจดีว่าเรื่องของดาวตลกมาก และเธอเข้ามาประกบข้าง แล้วก็ปล่อยผม ผมไม่รู้จะทำแฟนใหม่เธอต่อยผมมาผมแม่งก็ต่อยคืนอ่ะโอเค ปล่อยมึงอ่ะมึงอยากจะไปกับใครก็ไปโอเคกูไม่สนใจมึงไปให้ไวไอ้สัตว์อย่ายุ่งกันอีกไอ้สัตว์กูอยู่รังสิตมึงก็ควรฟังตอนที่กูแรปโอเค ตอนนั้นมึงบอกว่าโดนโค้ดเบาควยทามมึงควรจะฟังเพราะตอนที่กูยังคงจะทำไอ้สัตว์ยัดแม่คือกูสลานโอเค เธอแม่งตัดบท เธอแม่งตัดบท และผมไม่รู้จะทำยังไง ผมยังไม่รู้จักหมด แต่ว่าเธอได้ไปละ โอเค ตอนนี้ผมเข้าใจ ไม่มีอะไรละ เธอ โอเค เธอแม่งใจร้ายเกิน ผมไม่รู้จะทำยังไง ไม่มีใครคล้ายเธอ
กายเธอ
และตอนนี้ผมก็ยังคงไปอ่ะ โอเค ตอนนี้คือผมลงใจและ ขอให้ไรบางอย่างมันโดนใจ
Take me down Take me down
ผมพูดไปและตรงไป จุดกัญชาจุดบ้องและวนไป
Take me Take me down
เข้าใจว่านี่แหละคนไทยเธอทิ้งผมไป ความรู้สึกได้ลงไป ผมก็ยอมทุกอย่างที่รักและเรื่องจากนี้โอเค ผมจะจำนนใจ ยี่เฟี้ยวอ่ะพี่เถา
Yo.
ไล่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 
Yeah. Big that hate for the weapon.
Yeah.
Look at my back, look at my wrist, look at my wrist shot.
Whoa.
Look at my neck อยู่ในกูบอกให้กูพูดในขณะที่กูแรปกูเหมือนในสตูแล้วกูบอกว่ากูจะไปกูแรปสัตว์
Yeah. แค่มึงอย่ามาเสือกอ่ะ มึงทำอะไรก็อย่ามาเสือกอ่ะ
เปล่า
โอเคมึงอย่ามาเสือกอ่ะไม่ใช่เรื่องมึงไอ้เหี้ยแม่มึงอย่ามาเดือดอ่ะ
เสือก เสือก
พวกมึงมันมีแต่เปลือกอ่ะ
เปลือก
มึงแม่งโคตรจะเสือก
เปล่า
โทษทีกูแม่งเดือดอ่ะ ไอ้แม่งโยนละเปลือกอ่ะไอ้แม่ทำให้พวกมึงหายไปอ่ะมึงคุยรู้ให้มึงขยายตายอ่ะมึงไม่ต้องมาถามถึงในสุดพิโสดศพมึงควรจะฟังไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงโดนกูกดอ่ะไอ้แม่กูตบอ่ะ
กูร่วงเลยอะ
ดูหมดอ่ะมึงควรจะฟังไอ้สัตว์เหยียดแม่กูหลบอ่ะมึงเป็นเนื้อมึงเอาให้กูบดอ่ะไอ้สัตว์ไม่ต้องเสียอะไรเหยียดแม่ให้มึงดูปกอ่ะ
ย่า ย่า ย่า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 
แล้วกูมากันกับพี่ถาวันมึงควรฟังยันแม่ทำไมเหงาจังมึงไม่ต้องรู้เว้ยอะไรยัดแม่เพราะตอนนั้นที่ยังทำยัดแม่ไอ้เหี้ยนี่แม่งพี่ถาวใส่เสื้อเอามึงควรจะฟังกันแต่เหนื่อย
มองตักใส่กันอีกใส่กันดีทำกันดีบอกทำกันดีมันอยู่พัมกันดีตึกดีตึกดีแล้วกูก็ไม่เคยทำบอกใครแล้วกูทำเป็นประจำแล้วก็บอกทุกคนว่าทำไมกูต้องทำแล้วทำไมกูต้องรอยกูจะบอกกับน้องรอยว่ากูทำเป็นประจำแล้วก็บอกกับทุกคนว่าทำไมกูต้องจำจริงจังจริงไปกูหยิบปืนยิงไฟ
แจ้ง
บอกพ่อมึงด้วยสับกินกล้วยก่อนไปอ่ะ มึงฉลาดแต่สมองใช่ไม่คิดมึงฉลาดแต่สติเอาไปใช้อ๋อทำไปทุกวันแล้วก็ทำกันตลอดแล้วกูไม่เคยสนใจพ่อมึงอ่ะพ่อมึงอ่ะบอกพ่อมึงล่อหนึ่งล่อหนึ่งอ่ะ
เออ
เจอพวกกูอีกท่อหนึ่งใส่ลูกกระสุนแล้วพ่อมึงอ่ะ
ป้ามึงอ่ะป้ามึงอ่ะยิงในป้ามึงอ่ะ
เป่ามึงอ่ะ
มึงฟังไอ้แต่แม่ไปคุยกับพ่อมึงอ่ะ คือ เป้า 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 พี่เต้มีเพลงอะไรบ้างอ่ะสไปอยู่ปะวะ
สปอย เพลงพี่กับสลันได้ไหม
สไปอยู่ในไลฟ์ปะ สไปอยู่เอ้ยเฮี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 ยสไปอยู่ในไลฟ์ปะสไปขอ spoil เพลงได้ปะเพื่อนสไป spoil ให้ท่อนรอแล้วกันนะ ผมจะ spoil เพลงของสไปฟังนะครับผม เย่เย่เย่
คนฟอร์มันเต็มเลย
แบบแค่นี้เดียวพอ
ใกล้สักกันนิดเธอเป็นดาวใน TikTok ชายเลยชอบมาชิด
ต่อ ชิ
อยากใกล้สักกันนิดแต่เราเองต้องมาคิด
เธอส่งสายตาอยู่ใน TikTok มองนาฬิกาตอนใน TikTok มองดูเวลาเมื่อไรจะมาบอกแฟนเธอไปไม่มีไรไม่ต้องคิดหรอกผมจะอ่อนโยน again เอาเรื่องไม่ดีเอาไปโยนทะเล จำมันไม่ได้จำมันให้ได้กฎหมดคืนนี้เธอใช้จำกันให้ได้นั่นคือสิ่งมีค่าตั้งแต่ชีวิตผมมีมาเธอทำให้โลกได้มีชีวิตชีวาลงลายเส้นผมมันพลิ้วสวัยของเธอพอ เจอกัน เจอกันครับเพลงดีนะครับ บอกเลยว่า
ผมอีก 26คน
สปอยเพลงเถาวันหน่อยกับสลันน่ะ
อีก26คน5,000ฟอผมอ่ะ
คนมา
เย้20 คนเอง
เอาเพลงอะไรดี
อีก 26คน5,000 ฟอโพสต์ฟัง
เมื่อวานผมฟรีสไตล์ไว้นะครับ
ไอจีจันเต้
Yeah yeah
5,000ฟอแล้ว
yeah K มึงไม่รู้จักกับพวกกู กูไม่รู้จักกับพวกมึงอ่ะ
มึงไม่ต้องเสือกกับพวกกู
กูไม่ได้เสือกพวกมึงอ่ะ
มึงอย่ามาเสือก
เสือก
มึงอย่ามาเสือก
เสือก
มึงอย่ามาเสือก
เสือก
มึงอย่ามาเสือก
กูไม่ทำไรให้พวกมึงกามตังพวกกูไม่กามไม่แล้วมึงก็ผ่านลำไม่ต้องซื้อ ทุกคนนะผมไปแล้ว